ข้อบังคับตอนที่ สิบสาม ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆแบบสั้นๆนะครับ อำนาจในการลงคะแนนหรือว่าสิทธิในการออกเสียงลงคะแนนนะครับ หรือว่าสิทธิในการ ลงมติ ในกรณีที่ ที่ประชุมของคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือสมาคมนะครับ จะมีประชุมในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ คณะกรรมการหนึ่งคนเท่ากับมีสิทธิ์ หนึ่งคะแนนในการออกเสียงนั่นเองนะครับ จะถือว่าโอ้ไม่นะผมเป็นรองประธานผมต้องมีสิทธิ์ ออกเสียงเป็นสองเสียงนะผมเป็นประธานผม มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงเป็นสามเสียงไม่ใช่นะครับ ภายใต้กติกาเดียวกันนะครับ ก็คือหนึ่งคน หนึ่งคะแนนในการออกเสียงนั่นเองครับ สมมติว่าเขาพิจารณาเรื่องใดๆก็แล้วแต่ไม่มีใครที่มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าใครนะครับ ก็ประเด็นที่เรานำมาฝากวันนี้คือ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ